แกรนด์ยุคอองรีแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์ก ในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์ก หม่อมฉันมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดี เพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวลักเซมเบิร์กมีความผาสุกและความก้าวหน้ารุ่งเรืองนับแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและลักเซมเบิร์กในปี สองพันห้าร้อยสอง ประเทศของเรากำลังก้าวสู่ช่วงเวลาที่น่ายินดีในการเฉลิมฉลองครบ หกสิบห้า ปี แห่งการเจริญสัมพันธไมตรีต่อกันในปีนี้ หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและเจตนารมณ์อันดีร่วมกัน ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันยาวนานและยกระดับความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันทั้งในด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาและเทคโนโลยีต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว